นี่ฮาวเราขึ้นมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขึ้นมาถึง สกายวอล์กหรือว่าสะพานกระจกนะคะ แต่ว่า ไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่า ไม่กล้าขอถ่ายเก็บภาพตรงนี้แล้วกัน สวยมาก เพื่อนๆ เขาขึ้นไปนะคะ เพื่อนที่มาจากไทยกลุ่มไทยด้วยกัน นี่บรรยากาศ สวยมาก สวยจริงๆค่ะ บนหน้าผาบนเขาสูงสุดนะคะ ยอดเขา เขาสามผานะคะ อันนี้สกายวอล์กหรือสะพานกระจก เขาสามผา เพื่อนๆที่มาด้วยกันกรุ๊ปไทยก็อยู่บนนู้นนะคะ อยู่บน กระจกนะคะ อันนี้ก็ นักท่องเที่ยว ในประเทศก็เยอะนะคะ ประเทศจีน สูงสูงแบบว่าขาสั่นแล้วลมแรงอากาศเย็นมากเลยอะอากาศเย็นอากาศดีค่ะ ไม่ขอขึ้น กระจกนะคะ เพราะไม่ไหวกลัวขาสั่น ขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะสำหรับตัวนางเนาะ <laughs> แต่ เพื่อนๆที่มาด้วยกันอะแล้วก็แฟน น้องสาวแล้วก็หลานอยู่บนกระจกอะค่ะ เมฆ ก้อนเมฆเขาแบบลอยแบบ เร็วมากเลยอะ สวยสวยจริงๆวิว เดี๋ยว ซูมให้ดู อันนี้คือเราซูม ซูม อันนี้เป็นที่จุดพักนักท่องเที่ยวนะคะ เราเดินขึ้นมาสูงมากเลย สูงสุด พาไปดู รถนะคะ อันนี้คือรถ ลืมชื่อแล้วค่ะ ที่จะพาขึ้น ใครจะขึ้นก็ ซื้อตั๋วขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาก็ ลงทางนี้เหมือนกัน เดินทางก็ประมาณ2 กิโลอะที่ขึ้นมาจาก นั่งกระเช้ามาขึ้น ลง นั่งกระเช้าอันดับแรกคือนั่งกระเช้าแล้วก็ ลงกระเช้าแล้วก็ นั่งรถ เขาจะมีรถบริการคือรถกอล์ฟนะคะ พาขึ้นมาบน อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ เดินใครจะเดินก็เดินเดินขึ้นเขาจะมีทางขึ้นทางลง แล้วก็ มีรถแบบนี้ให้เราเช่านะคะ ให้เราเช่าก็จะเสียตังค์ เป็นเงินหยวน เท่าไหร่ก็ไม่รู้ยังไม่ได้ถามหลานหลานขึ้นมาคนเดียว แต่ว่ามันก็จะแบบน่ากลัวแบบหวาดเสียวหน่อยใครที่ไม่ชอบหวาดเสียวเนาะมันก็จะแบบ เวลาขึ้นอ่ะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่เวลาลงอ่ะมันก็จะแบบวืบลงเลยแล้วมันก็จะแบบโค้งไปโค้งมาเนาะ นู่นนะคะเขายังไม่ลงมากันเนาะ อันนี้ก็ต้องซื้อตั๋วขึ้นนะ ซื้อตั๋วเข้า พี่กี่หยวนนะขึ้น
ไม่รู้ไม่ต้องเสียเงินเอาบัตรนั่นน่ะสแกนแค่นั้นเองไม่ต้องเสียเงิน
อ๋อไม่ได้อ๋อเอาบัตรเหรอ อ๋อไกด์เขา
บัตรเนี่ย บัตรใช้ได้สามอันไง
ไม่
เอาถุงเท้าแล้วก็ขึ้นบนขึ้นไปแค่บันไดที่สองอย่างที่คนนั้นยืนอ่ะแค่นั้นเอง
<laughs> เหรอ
สองบันไดไม่เอาสูงแล้วก็ถ่ายรูปว่าเออได้ขึ้นมาตรงนี้แต่จริงๆไม่ได้ขึ้นมาหรอก
อืม
ลองดูสิไหนไหนมาแล้ว
หนูกลัวหนูขาสั่น
ไม่สแกนเนี่ยตรงขึ้นบันไดนี่ไม่น่ากลัวแล้วก็ไปยืนตรงนั้นอ่ะบันไดเมื่อกี้พี่ก็ยืนแบบนั้นสองขั้นพอแล้วก็ลง
อืม ขามันสั่น
ไม่รู้ว่าได้
<laughs> แล้วแต่ขาลงเนี่ยหนูจะว่าจะลงทางเดิมเพราะว่าตรงนี้แพรวาเขาบอกว่ามันชันมันอยู่ริมหน้าผาทางลงมันเป็นบันได แต่วิวมันสวยกว่ากัน คนไม่กลัวเขาก็ไม่กลัว
ไกด์อยู่ไหนอะ อ๋อไกด์อยู่นี่
อันนี้ทางลง พี่ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไปขึ้นไป
หนูไม่หนูกลัว
ผมมาเป็นคนกลัวความสูงกลัวเสียวด้วยแต่เวลามามันท้าทายตัวเองอ่ะนี่เดินได้เลย
สุกลัวไหม เหรอ
ตอนแรกผมต้องคลานข้างบนอ่ะ
เออ
มันเสียวมากเลย
หนูก็กลัวเนี่ยหนูก็ยังคิดอยู่ว่าหนูจะเอาไงดี แพรวาเอาแพรวาไปไหน
น่าไฟไวน่า
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
เนี่ยมุมนี้สวยกว่าเอาตาเนี่ย
ไหนอ่ะ
เพราะว่าคนมันน้อย คนมันน้อย
โอ้ยหนูเสียว
อย่าไปมองตอนแรกผมคลานไปข้างบนน่ะ อันนี้เราอยากจะทดสอบจิตใจแล้วว่าเรา
เออหนูกลัวความสูง
ผมกลัวไม่ใช่ผมไม่กลัวผมกลัวมากพี่
เหรอ
ผมกลัวแล้ว
เนี่ยแพรวาบอกพี่ขึ้นไป
ผมท้าทาย ตัวเองไง
เออ
ว่ามนุษย์เรามันมีขีดจำกัดหรือเปล่า
เออ
ก็ทำได้
ตอนขึ้นเครื่องก็ ครั้งแรกเลยที่หนูยอมขึ้น
ขึ้นเครื่องบินเหรอ
เออ
ปกติไม่ค่อยได้เที่ยวใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
หนูปฏิเสธทุกครั้งที่เขาชวนหนูออกต่างประเทศ
มันก็ต้องมีการเริ่มต้นอ่ะครั้งแรกมีครั้งแรกเดี๋ยวครั้งสอง
เออ โอ้แพรวามันแบบว่ามันเป็นวิวแบบนี้ตลอดทางเลยไหม
อ๋อแล้วก็เดินตามทางลงเลยใช่ไหม
มัน ไม่แบบ มันไม่ใช่แบบว่าเห็น หน้าผาโดยตรงใช่ไหม
ถ้าเราไม่ตรงก็ไม่เห็น
ไม่คือ
มันเห็นแต่ป่าเพราะมันเลาะป่า
มันเห็นมันเป็นป่าอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมเออ
ใช่ใช่เป็นป่าค่ะ
ได้ถ้าเป็นป่า
แล้วนี่ผมก็เดินลงตามนี้เลย
ค่ะเดินลงตาม
เพราะว่า
ข้างล่างมีห้องน้ำด้วยตรงที่จอดรถนะ
มีค่ะแล้วก็พี่ปวยก็อยู่ข้างล่างค่ะ
โอเคผมไปนะ
ค่ะได้ค่ะ
ขอแค่อย่าเห็นข้างทางแบบชัดเจนอ่ะ
ได้ก็คือทางนี้ได้ค่ะ
อ๋อแบบนี้เลยใช่ไหม
คือเหมือนเดินลงป่าไปเรื่อยๆ
อ๋อได้
เขารู้แล้วเขาลงเครื่องเขา
อ๋อไม่ถ้าเป็นวิวอย่างนี้ตลอดได้อยู่
ใช่เรื่องแบบนี้
แต่ถ้าแบบนี้ไม่เอา
ที่ก็ริมขวา
ได้อ้าวมันเห็นเหรอ
ไม่ริมขวามันก็เข้าป่าไงถ้าริมซ้ายมันก็เหว
อ๋อ
ก็เหมือนกับเดินขึ้นเขาทั่วๆไปแหละ
ริมขวาไม่เขียนหิว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขนาดผู้ชายยังไม่กลัวเลยนะมันกลัว
ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำข้างบนนี้มีไหมครับ
อะไรคะ
ห้องน้ำที่
ห้องน้ำด้านล่างข้างบนมีห้องน้ำค่ะ
ข้างบนนี้
นู่น
ตอนนี้เราจะลงแล้วนะคะ แฟนก็ลงมาจากสะพานกระจกหรือสกายวอล์กข้างบนโน้นแล้วนะ ทยอยลงแล้วค่ะนักท่องเที่ยวก็ทยอยกลับ เดี๋ยวกรุ๊ปไทยเราก็จะลงเหมือนกัน เดี๋ยวลงไปแล้วก็ไปนั่งกระเช้าค่ะนั่งกระเช้าลงไปข้างล่าง
ยังนะที่ผมลงมาก่อน น้องผมอยู่ข้างบนน้องกับหลานอยู่ผมยืนรออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ยัง ไม่ขึ้น นี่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 เออ นี่นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่ฤทธิ์
roller
อะไรอะไรอะไร roller
coaster
เออ coaster เนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ นั่งลงข้างล่าง แต่อันนี้เขาเอาขึ้นมาแล้วเขาจะปล่อยแล้วไปรับคนข้างล่างมาค่ะ
ปล่อยป่าไปรับ
ปล่อยไปรับคนข้างล่างขึ้นมา คือแบบมันจะวนนะคะ ไม่ใช่แบบทางตรงนะ มันก็จะวนวนอ้อมภูเขาอะเนาะ ประมาณ2 กิโลค่ะ ไปถึงตรงที่กระเช้าอยู่นะคะ ตรงกระเช้าแล้วก็ขึ้นรถอันนี้ขึ้นมาบนสกายวอล์กตรงนี้ สวยค่ะขึ้นมาแต่ว่าก็เสียว ลงมายังคะ พี่ สองแม่ลูกเขามายัง อ่ะไม่แพรวา
ไกด์ก็ขึ้นไปตามแล้ว
ไกด์แพรวาขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ก็ขึ้นไปตามแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่าเขานัดไว้ 10:30
ใช่ใช่
กว่าเราจะเดินลงอีก2 ชั่วโมงนะ
โมง50 นาที
เขานัดไว้10 โมง
อยู่ใต้นี่ไป
10:30ใช่ไหม
ไม่เขานัดไว้10:20
อ้าว20 นาทีแล้วเราจะเดินลงทันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิก็ถึงตามเขาเนี่ยโทรตามแล้ว
อ่าโอ้โหเขามีบ้านคนอยู่บนเขาอ่ะเขาขึ้นยังไงอ่ะ เนี่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดู โอ้
โอ้โห
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนแบบในไอ้ YouTube อ่ะที่เขาลงไปว่า ปีนเขาขึ้นบ้านอ่ะ เนาะน่ะมีหมู่บ้านคนอยู่บนหลังเขาอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
มองไม่เห็นตาดีจัง
อ๋อไม่เห็นเหรอ
มีทางเล็กๆขึ้นไป
ไม่ที่ไม่เขาจะปีนเขาไง
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกหมู่บ้านขนาดนี้ปีนกันทุกคนไหวเหรอ
อ้าวพี่ฤทธิ์ไม่เคยเห็นเหรอที่เขา
นั่นไม่ใช่หมู่บ้านเล็กนะตัวมองดีๆ
หมู่บ้านสองหมู่บ้านนั้นน่ะ
ก็น่าหลายสิบ
สองหมู่บ้านอ่ะอยู่บนเขาสูงสูง
บ้านตั้งหลายสิบหลังใครมานั่งปีนกันอยู่ทุกวันบ้า
เนาะสองหมู่บ้านอ่ะ
สะพานกระจกไอเวนเนี่ย
โอ้ยเขาขึ้นไปได้ไงอ่ะเขาทำอันนั้นไม่ได้พื้นไม่ได้บนพื้นดินนะคะไอ้อันนั้นอยู่บนหลังเขา
ไม่เชื่อดิไปใกล้ๆมันจะมีทางเล็ก
โอ้ทำได้ยังไง
เมื่อวานอ่ะอวตารคนเยอะ ที่นี่ถ่ายรูปสวยว่ะ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวลงไปดูตอนลงกระเช้าแล้วกันเนาะ
ไม่ใช่วันพระจันทร์